สวัสดีพี่น้องจ้า สวัสดีสุผู้สุคนจ้า พบกับช่องครัวกาฬสินธุ์เฮ็ดเองแซ่บเองจ้า ตอนนี้เวลาประมาณ 4 โมงพี่น้อง 4 โมงแลงจ้า จากเมืองเมเจฝรั่งเศสเนาะจ้าเนาะ มาเลยจ้า มาเบิ่งข่อยกินอีหยังมื้อนี้พี่น้อง <laughs> อาหารปอบพี่น้อง อาหารปอบ ปอบต้องปากแดงๆ จ้า <laughs> มามาพี่น้องจ๋า ฉลองอิสรภาพพี่น้องจ๋า มันต้องมีแนวแก้คาวเนาะพี่น้องจ๋า เพีย พี่น้อง มามา ชนแก้วจ้า <laughs> พี่น้อง เนื้องัว แจ่วมะนาว ผักสะระแหน่พี่น้อง ผักหอมป้อม ผักหอมพี่น้องจ๋า ต้นหอมยักษ์พี่น้อง มีตะไคร้ แก้คาวพี่น้อง มีผักกาดขาวค่ะ มีหมากเลดิส แล้วก็ผักชีคือเก่าจ้ะเนาะ ผัก มีลูกโดดพี่น้อง มีขิงจ้า มีขิง เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ มีขิง มีหอมแดง แก้คาว มีกระเทียมจ้า อยู่ข้างหลังนี่ล่ะ มีดอกหอม <laughs> เอาละจ้า ว้าวหลายน้ำลายแตก มา มา ซอยจุจ้า มา พี่น้องจ๋า คือมาแซ่บแท้จ้า มาแล้วจ้า หอมนี่ สุดยอดฮอดปลายแล้วจ้า ขิง หอม ซอยจุ จุตรงนี้เลยจ้ะพี่น้อง สดๆ เลย คุณสามีซื้อมาให้จ้ะ แต่บ่ได้ตับจ้ะ เราว่ามีอยู่ตับแต่ว่ามันเป็นของอ่อน งัวที่ข่อยบ่มักแม่พี่น้อง งัวอีหยังบุ เว้าให้ฟัง นึกบ่ออก <laughs> มือก็คือแต่งตัวงามแต่พี่น้องเจ้าว่าบ่ <laughs> ปากกระแดงคือเก่าจ้า มัก เจ้าพวกเจ้าจังแนมเห็นข่อยย้ำข่อยหย่ำนะพี่น้องเนาะ ปากแดงๆไว้ก่อน งามไม่งามก็เอาแดงไว้ก่อน พี่น้องจ้ามามา แจวกับแจว สุดยอด เนื้องามๆนะพี่น้อง <laughs> เนื้องามๆเลยจ้ะ3ตอนพี่น้อง เนาะ มันเป็นปอบพวกข่อย ขอโทษขออภัยด้วยจ้าผู้ใดบ่กินเนื้อล่ะผู้ใดบ่กินดิบเนาะจ้าเนาะ แนะนำบุตรหลานพร้อมพี่น้อง ห้ามลอกเลียนแบบ <laughs> ความมักส่วนตัวนะพี่น้องเนาะ เว้ากันด่ากันบ่ได้หรอกพี่จ้า น้ำมัก ขาดบ่ได้ข่อย ดอกหอมพี่น้อง ครับ คุณสามีเลี้ยงลูกให้พี่น้องจ๋า แซ่บพี่น้องเอ้ย <laughs> แต่งตัวบางงามหนึ่งจะกินอีหยัง <laughs> มาจ้ามาจ้า ตะไคร้ บีบน้ำใส่จังหน่อยก่อนนะ บ่สด ลืมสืบบักนาวอันเขียวเนาะมาใส่บักนาวเหลือง ก็ได้ แก่ข้าว มันจังแซ่บพี่น้อง มันจังแซ่บ แซ่บพี่น้อง ตอนนี้ไงเลยจ้ะ ทั้งกินทั้งไห้เราจ้ะ ปอบ ตอนนี้ จับ ลูกโดดเนาะ เอามาอ้างจ้า <laughs> เอามาอ้าง กินอยู่พี่น้องยาจะคล้องเพชร มาเด้อพี่น้อง แซ่บหลายพี่น้องค่ะ เพิ่มสีสันให้เจ้าของจ้า เลยกินเนื้อแดงๆพี่น้อง ครับ พี่น้องจ๋าสิว่าฟัง เนื้อวัวทางนี่บ่คาวคืออยู่บ้านเราเด้พี่น้อง บ่ค่อยคาว ข่อยพันมักกินแบบคาวๆจักหน่อย อันนี้มันบ่คาวเลยแหมจ้ะ ครับ แซ่บน้องจ๋า สองโปแล้วพี่น้อง แจ่วกับแซ่บ เสียดายมันมีตับ เฮ้ยเราเสียอยากกินแต่ตับพี่น้อง นอนหลับอยู่กับฝันพี่น้อง ว่าเจ้าของนั่งกินตับอยากคัก ไม่ได้กินจ่อยพี่น้อง ครับ กระเทียม หอมป้อม เก็บอยู่สวน เพราะเลยเก็บได้เล็มอยู่พี่น้อง กาดหิน ให้มันเบิดอยู่พี่น้อง สดชื่นพี่น้องจ้าได้กินแนวสิจ้า ดีได้จ้า พวกเจ้าสิว่าเขาเป็นปอบเขาก็บ่เครียดดอกจ้า แนวมันมักแม่ น้องพี่น้องมักไผมักมัน จักเป็กบ่จ้า สุดยอดพี่น้อง ได้ก็กินแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ได้จักเป็กสองเป็กสามเป็กแซ่บ ลืมหมกแตงหน่อย อยู่ข้างล่างเงี้ย ลืม ผักนี่ก็เก็บอยู่ข้างสวนพี่น้อง ข้างเฮือน ผักสะระแหน่ ต้นหอมก็เก็บอยู่ข้างเฮือน คือเขากินแพงพี่น้องจ๋า หน้าฝนนี่บ่อึดแต่ผักกินจ้า ฝนตก ขึ้นดีขนาด ต้นหอมอันนี้พี่น้อง เขาเอิ้นต้นหอมป่าเพราะว่ามันสิน้อยๆต้นน้อยๆจังซี้ มันสิขึ้นเองเลยจ้าฮอดหน้าสปริงเนาะเขาเอิ้นหน้าสปริงหน้า มันจะขึ้นเองของมันเลยจ้า ใบมิ้นนี่คือกันจ้า ขึ้นเองจ้า มันสินอนสลบ <laughs> ฮอดเวลาที่ขึ้นของมันเองช่วงหิมะตกมันสิตายบ่ตายจ้าผัวเขาว่ามันพักผ่อน <laughs> มันพักผ่อนมันก็สิขึ้นของมันเองฮอดเวลาซัมเมอร์พวกหน้าร้อนมา มาจ้ามา อร่อย ขิง มีข่าก็กินขิงพี่น้องจ๋า ตอนไงพี่น้อง งามงาม งามงามเลย มีดคมดีขนาด พี่น้องจ๋าเขาบ่มีดีกินไหม ผู้ใดรู้จัก เขาขายส่งพวกดีพวกหยังบอกข้อยแหน่เด้อจ้า ข้อยอยากได้ดีกิน อยู่นี่บ่มีแหมพี่น้อง เสียดายบ่มีตับ มันแซ่บ บัดแนวสิเว้า ว้า ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ น่ามักพี่น้องกินทุกอาทิตย์เลยค่ะ ถามว่าย้านบ่โควิดย้านอยู่จ้า มันอยากไหมพี่น้องมันอดบ่ได้ แซ่บ <laughs> ได้เลียนแบบเด้อพี่น้อง เลียนแบบแต่แนวดีๆเนาะ แนวบ่ดีก็อย่าไปเลียนแบบมันพี่น้องจ๋า เผ็ด หอมดีขนาด เด็ดมาใหม่ๆพี่น้องฝนตกมันนี่ฝนตก เขาประกาศยกเลิกเคอร์ฟิวฝนเป็นเสือกตกพี่น้องจ๋า ไปใส่ใบอีกเก่า ชีวิตรันทด ชีวิตอนาถค่ะ สิแดดดีให้แน่กับบ่จ้า ฝนตก ฝนตก 2-3 มื้อว่าซั่นผัวค่ะว่า แฮงกินแฮงเว้าแฮงแซ่บโอ้ มามาพี่น้อง ผักใส่ หอม ครับ หอม ตอนนึงนะพี่น้องเนาะ อันนี้ไว้จะก้อย สองจำไว้ก้อย แดดออกแล้ว พอจมเห็นไหมมันแดดออกพี่น้องจ๋า เบิดจ้ะน้ำสุดท้าย ตอนนึงเบิด ตอนนั้นแล้วจ้ะ กินไม่ได้จังได เห็นมาจ้ะมามา เห็นบ่เห็นเนาะ ว่าเขาลูก ไว้ก้อยพี่น้อง มันเบิดดอกจ้า มาประกอบไปเลยพี่น้อง มันเบิ่งหลายเนาะ ปิดไว้ แล้วแกะเขา กินมือใหม่ <laughs> จ้า มาคลิปนี้เนาะจ้าก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยจ้ากดกระดิ่งนำติ๊ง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  จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆข่อยเนาะจ้าเนาะ ขอฝากกดแชร์กดคอมเมนต์เข้ามาได้จ้าอันใดติชมข่อยได้ข่อยเฮ็ด คลิปดีบ่ดีเว้าดีบ่ดีพี่น้องจ๋าเข้ามาคอมเมนต์ได้เด้อจ้าเด้อจ้า เด้อจ้าเบิ่น <laughs> เพจพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าจ้าอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อจ้าสวัสดีจ้า